เฮ้สวัสดี นี่อยู่กับเกมใหม่ My Hero อะไรสักอย่างไปแล้ว ลองเล่นดู เดี๋ยว กดแล้วนี่ เริ่ม แล้วก็ชี้มานักรบ นี่จอนักบวช เห็นมันน่าเล่นดีนะลองมาเล่นดูบ้าง นักรบสามารถเป็นแทงรุ่นเกาะ ฆ่า ดาบ นักดาบไอ้นักรบนั่น สอนเล่นเหรอ มาใช้อาวุธในการโจมตีหรือใช้ skill ในการโจมตีศัตรู skill พลังงานโจมตีเลยโอเค ไม่ <laughs> เคยอ่านเลย ความคืบหน้า โอ้ จริงดีแต่ว่านึง โฆษณาล้วนๆเลยเนี่ย เหี้ยการตลาดมาละ ไปเหยื่อการตลาดเองทุกคน เอ้ยเบลใหญ่ขนาดนั้นมาจากไหนขอหน่อย เฮ้ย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  เดี๋ยวอย่าทำร้ายผู้เล่นใหม่ มึงเคยมาเล่นเอง โอ้ตายแล้วนี่ เก็บก้อนเก็บของก้อนของสำคัญกว่า เดี๋ยวยังไม่เก็บไม่ครบเลย ฮะ เอ้า โอเคมาใหม่ละเมื่อกี้มันหลุดเฉยเลย เป็นละเล่น เติมตังค์โอ้มีระบบเติมตังค์ด้วยเกม8บิตที่เติมตังค์ได้จริงดี มันไม่ใช่8บิต มันคือกี่บิตนะไม่รู้ นี่ เฟซอยู่ตรงไหน สมบัติกับแห่งแม่มด อ่านถูกปะนี่ กี้ <coughs> เมื่อวานเพิ่งลงทะเบียนมาเอง อีกวันนึงมันโหลดให้เฉยเลย มันเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกแล้วน่ะ สวัสดีจ้ะผู้คนไม่มีเลย เล่นอื่นอยู่ไหน เล่นไงต่อ คนเดียวก่อนแล้วกันงง เพิ่งเข้ามาลอง อ๋อ ดีจัง monster ออกมาใส่ มา1-1ดิ1-1ดิ1-1ดิ1-1ไม่ได้เหรออย่าล้มอย่าล้ม monster 1-1ได้ด้วย มันเคยขอได้ เอ้ย มี combo ด้วย ยังงงระบบอยู่ เฮ้ย มันไม่ใช่แบบผ่านด่านธรรมดาเหรอมันคืออะไรอะ เกมนี้มันเป็นแนวไหนไม่ได้ดูก่อน เห็นแต่โฆษณา นั่นบอสเหรอ สวัสดี คุณหัวหน้าทั้งหลาย อุ้ย ไหนตู้ใหญ่อยู่ไหนอะนี่เหรอ นี่ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย มาสิอุ้ย มีลูกมันด้วย พูดแบบไม่ได้ว้าวแล้วนะเพราะในแบบเนี่ย ซาลาเปานักเวทฮะ ซาลาเปา ไปใกล้นาย นาย อ่านถูกไหมอะ ซาลาเปา มันคือตัวอะไรอะ นี่เกมนี้เล่นเพลินๆดี เนียวสีฟ้านั่นคืออะไร เสี่ยวพาดของอะไรไปอ่ะอุ้ย เก็บยังไงเก็บยังไง ให้ไป มีเรื่องแร่ด้วยเอ้ยเรื่องธาตุ ไม่นอนแล้ว ที่นี่ที่เดิมแล้วนี่ รับ ผู้กล้าระดับ F บวก
The hell was that?
ใส่ skill 2อัน อะไรไม่รู้สีแดงๆดูปุ้มปังปุ้มปังเอาใส่ไว้ก่อนนะ เอาชนะมอน ธาตุน้ำ ฮะ น่าจะธาตุไฟนะไม่ใช่น้ำนะ ต้นกันข้ามกันเลย นี้มามึนๆ อุ้ยมันอย่างเท่ มาดิ มา มามามา เฮ้ยอย่ามาเยอะดิอย่ามาพร้อมกันดิอย่ามาพร้อมกันดิมาพร้อมกันดิ โอ้ ไม่ค่อยโดนอะ มาพร้อมกันดิอย่ามาพร้อมกันดิ หลงทางในกลาง อะไรก็ไม่รู้
A few moments later.
ตามฉันสิ จะที่ไปนั่นแหละ ดีแล้ว คนทุกคน แต่นิ้วจะล็อกละกดค้างได้ไหมไม่ได้ ใครมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ หน่อย ก็ได้นะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเก็บกัน ของก่อนเก็บของก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังโอเค ใน Free Fire ก็เช่นกัน ช่วยเพื่อนทีหลังไม่ใช่เราเล่น <laughs> สู่การผจญภัยเอ้ยมีเพื่อนแล้วยังไม่เจอใครเลย เพื่อนเนอะเพื่อนอยู่ไหน มันเป็นเพื่อนฉันที อุ้ยต่อสู้อยู่ด้วย รับคนมั่วแล้ว ชื่อฮีโร่เฉยๆเลย อ้ายรับเฟส โอ้ย เล่นไหนคนได้ด้วย เอ๊ะแล้วด่านเมื่อกี้นี้เล่นอีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้สองรอบอะเอ๊ะได้สองด่านในอันเดียว ด่านนึงมีสอง chapter อะ จบ เรียกงี้ละกัน <laughs> ต่างเองมั่วซั่วเลย วิผู้เล่นคนอื่นหวัดดีใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่เหรออุ้ยใช่ เป็นผู้เล่นเกรด B บวกบวกบวก D บวกบวกบวก โอ้โหมีกาชาด้วย ปืนพายุสุริยะมันใช้ได้ไหม ประเด็นคือฉันไม่รักฉันใช้ได้หรือเปล่า ทราบไหม สอง โล่ไม้ เป่า ก็อบ ลิน คืออะไร หอก ชอบเพลงห้องนี้ เอ้ย จาโจรสลัด เป็นแล้วเหรอ ถ้าไม่รู้ไม่ได้ดู ดีอุ้ยมีนินจาด้วยเหรอ กี้ไม่เห็น เขายังไม่ปลดล็อกหรือเปล่า ต้องเล่นถึงกันหน่อยเนาะไปดูใหม่ไปดูใหม่ นักพเนจร ยัง โอ้ยวันนี้ถึงอีตั้งนานนี่ ใกล้แล้ว มีสูงสุดที่ EX 3ได้ เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อเล่นก่อน ไปด่านต่อไปจะไปด่านต่อไป กลายเป็นกบ อุ้ย นี่แน่ ทำมันแบบนี้ ไม่ได้ของโหดอีกแล้ว แรมแรมแรมบ๊ายบาย ดาวได้ด้วย ใช้ผงขาวกับผงประกาย เลือกตำแหน่งที่จะติดตั้ง อาร์เมอร์แล้วทำการอัปเกรด สมิงอีกรอบนึง ปลาเค็ม โอ้ งั้นวันนี้เจอกัน แค่นี้เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
Bye bye.
เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
Thanks for watching.